สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการปรับสีสันของภาพ การปรับภาพให้คมชัดขึ้น การแก้ไขภาพมืดภาพสว่าง การดึงไฮไลท์ของภาพกลับคืนมานะคะ การแก้ไขภาพย้อนแสงใบหน้ามืด ปรับขนาดภาพให้ดูมาตรฐานขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปที่แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ นี่จะเป็นก่อนแต่งแล้วก็หลังแต่งนะคะ ที่บอกว่าจะให้ดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเข้าสู่โปรแกรมนะคะ จะขออนุญาตใช้ภาพนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพนกที่อยู่ใต้น้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นสอนเกี่ยวกับการดึงไฮไลท์นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ กดที่เครื่องมือนะคะ จะเป็นตารางตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะใช้นะคะ จะปรับ temp ตรงนี้นะคะ จะปรับเป็นการรับแสงนะคะ จะรับแสงให้มันดูแบบสว่างขึ้นนะคะ จากเป็นภาพมืดนะคะ ปรับเป็น 21 นะคะ ขอปรับเป็น 21 นะคะ แล้วก็ tint นะคะ ก็จะปรับมาเป็นลบ ขออภัยนะคะ -10 นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ของเราก็จะปรับมาเป็น -90 นะคะ เงานะคะจะ -27 นะคะ จะเห็นได้เลยว่ามันเริ่มต่างแล้ว บวก 27 นะคะ 26 ก็แล้วกัน สีขาวนะคะจะลบนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ขาวเกินไปนะคะ -24 นะคะ ลบสีดำออกนะคะ เพราะว่ามันสีดำมันจะทำให้มืดนะ มันจะทำให้มืดนะคะ เราก็จะลบเป็น 26 นะคะ ไปนะคะ ก็จะปรับความชัดนะคะ มันจะชัดขึ้นเลยนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลย ความดึงไฮไลท์แล้วก็อย่าลืมปรับความชัดนะคะ จะเป็นลบหมอกควันนะคะ เป็น3ขอเป็นบวก 31 นะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ามันชัดเจนขึ้นมากกว่าเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็น ความสว่างอุณหภูมิของสีนะคะ อุณหภูมิปรับให้สดใสขึ้นนิดนึงนะคะ นี่จะเห็นแล้วว่า สีสดใสสีสันสวยงามมากเลยนะคะ นกของเรา ต่อไปนะคะก็จะเฉดสีนะคะ อันนี้ขออนุญาตใช้ตามเดิมนะคะ เป็นเฉดสีบวก 7 นะคะ ความอิ่มสี 44 แล้วก็ความสว่างเป็น 49 นะคะ ต่อไปเป็นสีส้มนะคะ เฉดสีบวก 24 ความอิ่มสีเป็นลบ 36 แล้วก็ความสว่างเป็นลบ 13 นะคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ เฉดสีจะบวก 22 ความอิ่มสีจะลบ 31 แล้วก็ความสว่างบวก 22 นะคะ สีเขียวนะคะจะปรับเป็นเฉดสีบวก 22 แล้วก็ความอิ่มสีลบ 29 แล้วก็ความสว่างนะคะจะอยู่ที่บวก 60 นะคะ ต่อไปเป็นสีฟ้านะคะ เฉดสีบวก 27 ความอิ่มสีบวก 13 ความสว่างบวก 9 นะคะ สีฟ้านะคะ อันนี้ขอปรับให้มันสว่างมานิดนึงนะคะ เพราะว่าจากอยู่ใต้น้ำเราจะทำให้เหมือนนกอยู่บนบกเลยนะคะ อันนี้นะคะขอใช้เป็นเฉดสีลบ 18 นะคะ แล้วก็ความอิ่มสีจะบวก 20 บวก 47 นะคะ แล้วก็ความสว่างนะคะจะบวก 40 นะคะ ต่อไปเฉดสีจะเป็น 0 นะคะ ความอิ่มสีบวก 62 แล้วก็ความสว่างจะอยู่ที่ 0 เหมือนเดิมนะคะ สีชมพูนะคะลบ 9 ลบ 9 แล้วก็ 0 นะคะ สามารถปรับตามนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูรูปเก่านะคะว่าสีประมาณไหนนะคะ อันนี้ก่อนแต่งนะคะ รูปก่อนแต่งของเราก็จะอยู่แบบมืดมืดไม่สว่างนะคะ อยู่สีภาพสีไม่คมชัดนะคะ ส่วนอันที่แต่งแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สามารถแต่งรูปได้ตามที่ลงไว้เลยนะคะ สามารถปรับตามได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ